พี่เป๊กเดี๋ยวต้องจบไลฟ์จริงๆแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะครับ
ต้องจบไลฟ์แล้ว
ทำไมอ่ะครับ
พูดถึงแฟนคลับหน่อยค่ะ ที่มาเป็น
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ทำไมอะครับ ทำไมจะไปเหรอ
เอาจะบอกลาแฟนคลับหน่อย แล้วก็รอติดตามในเล่ม
โอเคออนวางแผงเมื่อไหร่ครับ
สิงหาคมค่ะ
วางแผงสิงหาคมนะครับแฮมเบอร์เกอร์ ปกปก ปกนะครับสิงหาคมโดยช่างภาพ
เดี๋ยวรอติดตาม
เราติดตามกันนะครับ